เมืองทุกเมืองมีวิธีที่จะเติบโตเป็นเมืองแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนน ผู้คนร้านกาแฟ วัฒนธรรมนะครับ เรื่องของความหนาแน่น เรื่องของผู้อพยพที่เข้ามาอยู่ในเมืองก็ใช่นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของวิถีชีวิต รถติด ความหลากหลายทางเพศ เรื่องของตลาดศูนย์การค้าโรงงาน สวนสาธารณะ พิพิธภัณฑ์ การเลือกตั้งท้องถิ่น และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ แล้วเมืองของคุณล่ะครับ มีวิธีเติบโตเป็นเมืองยังไง นี่คือรายการเป็นเมือง รายการที่จะพาคุณไปสำรวจความเป็นเมืองของเมืองต่างๆ ทั่วประเทศไทย